เลี้ยงเป็ดจ้า เป็ดน้อย เป็ดใหญ่ เป็ดน้อยเพิ่นน่ารัก เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นย่างตามลูกพี่เพิ่น
โอ้ย
พวกแคะพวกแคะ พวกแคะ พวกแคะ เอาตามแล้วตามลูกพี่เขาไปแล้ว
ผู้ใดสิขายก่อนหมู่ผมว่าเนี่ยขายบ่ซื้อบ่ซื้อบ่ ซื้อบ่
จักหนักบ่ปะ
บ่
บ่หนักนะ
บ่
ตัวใหญ่อยู่เด้ล่ะ
โลนึงเงินที่นี่
ประมาณโลหนึ่งเหรอ หิวหิวเหงื่อหิวเหงื่อ พวกแค่บ่ได้กินนะดอกพวกแค่นี่ <laughs> เรียนไปแล้วก็เรียนมา จ้าฟาร์มเป็ดน้อย บ๊ายบาย